เมื่อก่อนผมต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง ตัดต้นกล้วยกับหญ้าเนเปียให้วัวกิน เหนื่อยปวดหลังเสียเวลาไปทั้งวัน แถมบางวันฝนตกก็ทำไม่ทัน แต่พอได้ลองเครื่องสับตัวนี้ บอกเลยชีวิตเปลี่ยนไปเลยครับ แค่โยนต้นกล้วยเข้าไป เครื่องก็สับละเอียดทันที ใบมีดคมหมุนเร็ว สับได้ทั้งกล้วยหญ้าและฟางสดๆ โครงสร้างแข็งแรง ทำจากเหล็กหนาไม่พังง่าย รองรับทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซิน ใช้งานได้ในฟาร์มหรือไร่นาก็สะดวก ช่องใส่ใหญ่ใส่ต้นโตๆก็ได้ ไม่ติดไม่ต้องดันไม่ต้องงัด หญ้าที่ได้ละเอียดมาก วัวกินง่ายคอกสะอาดทำงานเร็วขึ้น ประหยัดแรงประหยัดเวลา ตอนนี้ผมไม่ต้องตัดเองอีกต่อไป แค่เปิดเครื่องแล้วโยนเข้าไปสบายๆเลยครับ ใช้งานคุ้มค่า ราคาสบายกระเป๋า จัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ